สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อีกแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ก็วันนี้จะมาเปรียบเทียบรุ่นให้เลยนะคะ ไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เพราะว่ากลางวันนะคะ ศูนย์บริการก็จะเต็มไปด้วยรถลูกค้านะคะ กลางคืนก็จะเต็มไปด้วยรถที่มาลงใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็จะมีสไลด์มาลงอีกแล้วนะคะ พร้อมส่งมอบรัวๆกันไปเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวรุ้งจะมาเปรียบเทียบ Open Cab นะคะ ระหว่างตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็น Single Turbo ค่ะ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ สีขาวอวบๆคันนี้จำราคาไว้นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงกระจังหน้าเข้ามาเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาดูคันนี้กันค่ะคันนี้ก็จะเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็น Single Turbo เหมือนกันค่ะ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าเครื่องยนต์เหมือนกันนะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่คันนี้นะคะเป็น หก สปีดอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ต่างกัน แปดหมื่นห้าพัน ใครที่มองหารถเกียร์ธรรมดานะคะ ไปใช้งานแนะนำ เอ็กซ์ แอล Plus เกียร์ออโต้นะคะ แนะนำเป็น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ โปรโมชั่นดีๆ พร้อมกันเลยนะคะ ก็ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ โปรพร้อมชุดแต่งนะคะ หรือว่าโปรนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ ไม่ได้กระซิบนะคะ นี่ประกาศแบบดุดันมากๆเลยนะคะ ว่าส่วนลด หนึ่งแสน ใครที่ออกรถไปแล้วไม่ได้โปรนี้นะคะ ต้องย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะคะ เออ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เอส ก่อนแล้วกัน เออ เอ็กซ์ แอล Plus ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวด้านหน้าที่ลุงบอกไปค่ะ ไฟนะคะ จะเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้นะคะ อันนี้มันดีตรงที่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามานะคะ มีการเปลี่ยนกระจังหน้ามาเท่านั้นเองนะคะ กระจังหน้าจะคล้ายๆกัน แต่มาดูไฟค่ะ ไฟฮาโลเจนที่มาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้เป็นในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus ถ้ามาใน ในรุ่นนี้จะไม่มีตัวไฟ daytime เห็นไหมคะ โคมไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะคะ แล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่แบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสองชิ้นนะ อ่ะ ถ้าขยับมาตัดภาพมาที่ตัว เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ เอ็กซ์ แอล เอส จะมาพร้อมไฟ daytime นะคะ เป็นไฟทรง C-clamp แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมไฟ multi reflector นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกัน ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเหมือนกัน แต่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นไฟ daytime นะคะ ไฟ multi นะคะ ก็หน้าตาแตกต่างกันแบบนี้นะคะ ส่วนตัวกระจังหน้าค่ะ เรามีการเปลี่ยนเข้ามาแล้ว มันก็เลยดูยากนิดนึงนะคะ อ่า ก็จะมีการตกแต่งเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ที่ลุงจะให้ดูนะคะ ก็จะให้ดูตรงที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนกระจังหน้าเข้ามา เวลาเราใส่ไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ มันจะเป็นไฟสีส้มตรงนี้นะคะ ที่เอ่อลองดูภาพหน้าปกอะค่ะ มันจะเป็นภาพที่ลุงเปิดไฟนะคะ แต่เวลาเรารีวิวเราจะเปิดไฟไม่ได้ มันจะสะท้อนแสงนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ เราจะติดตั้งเพิ่มมาให้ สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากติดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ ก็ปล่อยโล่งๆแบบนี้ได้นะคะ ไม่ต้องติดนะคะ เออ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ด้านล่างค่ะ ถ้ามีความแตกต่างเข้ามาอีก สังเกตดูนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ส่วน XLS นะคะ มีไฟตัดหมอกเข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มีการตกแต่งเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความ luxury ขึ้นไป ในราคาราคารถที่แตกต่างกัน แปดหมื่นห้าพัน นะคะ มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ จะถือว่านิดไหมก็ไม่นิดนะคะก็เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าการการตกแต่งค่ะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะคะอินเตอร์คูลเลอร์มีให้เหมือนกัน ด้านล่างนะคะ ห่วงที่ใช้ลากจูงก็มีหนึ่งห่วงเหมือนกันนะคะ กันโคลนดีดหินดีดมีให้เหมือนกันนะคะ เราขยับมาดูที่แม็กและยางค่ะอ่ะซุ้มล้อก่อนเลย ซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็น สาม นิ้วจากโรงงานเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีเส้นสายเหมือนกัน ความคมชัดเหมือนกัน ไฟหน้าเหมือนกัน อัตโนมัติเหมือนกันนะคะ ก็มาดูแม็กและยาง คันนี้นะคะจะให้เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะขอบ สิบหก ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ เดี๋ยวมาดู Bridgestone เหมือนกันเลยนะคะนี่นะคะ เป็น Bridgestone แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นล้อเขาเรียกอะไรนะล้ออัลลอยอีกแบบหนึ่งนะคะ ขอบ สิบหก เดี๋ยวลุงจะหาพาดูซีรีส์ยาง หายากอยู่นะเนี่ย มันมืดๆอย่างเงี้ย ปุ๊บนี่นะคะ สองห้าห้า นะคะทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ แต่เราไม่ได้เป็นล้อกระทะนะ เป็นล้ออัลลอยแล้วนะคะ เป็นเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นหกบุตรเหมือนกันนะคะ ตัดภาพมาแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะมีความที่มีความแตกต่างนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เป็น Bridgestone เหมือนกัน ซึ่งยาง Bridgestone ต้องบอกว่ามันดี มันใช้ดีนะคะ แล้วแพงแพงด้วยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ เดี๋ยวนุ้งพาดู จะเป็น ตรงนี้นะคะ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่ถ้าวัดกันแล้วก็อันนี้ก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานที่ลุงบอกไปนะคะ แต่ช่วงล่างยังเป็น twin tube เหมือนกันนะคะ การใช้งาน twin tube เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปีกนกแบบอิสระ สอง ชั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหล็กกันโคลงมีมาให้เหมือนกันเลยนะคะ แก้มข้างค่ะ การตกแต่งก็จะมีถ้าฝั่งฝั่งทาง XLS นะจะค่อนๆไปทาง เอ่อ XLT จะมีการตกแต่งโครเมียมตั้งแต่ถ้าเป็นกระจังเดิมค่ะ ก็จะเป็นตัวแบบคล้ายๆโครเมียมมาแบบนี้เลยนะคะอ่าหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน XL Plus นะคะของเราก็จะหน้าตาเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกด้วยนะคะ ตัวกระจกเราก็จะตกแต่งเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นตัว XLS นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รถสีน้ำเงินกระจกก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีความแตกต่างแต่ว่าไฟเลี้ยวให้ไปที่ตรงไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ สีส้มตรงกระจกเหมือนกันนะคะ มาดูตรงบันไดค่ะ บันไดให้มาเท่ากันเลยนะคะ ขนาดเท่ากันนะคะ ความสูงนะคะ มิติตัวรถเท่ากันเลยนะคะ ความความความยาวตัวรถเนี่ย ห้าจุดสาม เมตรนะคะ สูงจากพื้นก็ หนึ่งจุดแปด นะคะ ความกว้างก็ หนึ่งจุดเก้า ใกล้เคียงกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นแคปหรือว่ามันเป็นกระบะแต่มิติมันเท่ากันนะคะ นี่บันไดก็จะหน้าตาแบบนี้ที่เราเห็นนะคะ สองคันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ต่างกันความสูงนิดหน่อยที่ล้อแม็กนั่นเองนะคะอ่ะ มาดูคันนี้ก็มีความแตกต่างอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ตัวช่วงความกว้างภายในโดยสารก็ใกล้เคียงกันเลยนะคะ แล้วก็มาดูขอบกระบะค่ะ ขอบกระบะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ จะมีการใส่นะคะ ครอบนะคะ หรือว่าพลาสติกตรงนี้นะคะ เป็นสีดำให้ทุกคันเลยของ อ่า Next Gen นะคะ เพื่อที่จะไปรองรับการใช้งานนะคะ ใส่ roll bar นะคะ เปิดช่องใส่ roll bar ให้ในรุ่น XLS ก็เช่นกันค่ะ อ่าด้านท้ายนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งนะคะ ฝาถังน้ำมันก็ใช้อ่าจะอยู่ฝั่งฝั่งผู้โดยสารนะคะ ฝั่งนี้ทั้งสองสองคันเลยนะคะ ทุกรุ่นเลยดีกว่า จะว่ากันทุกรุ่นเลย แต่ด้านล่างมีแหนบสี่เส้นเหมือนกันนะคะ โช้คเป็นแบบไขว้เหมือนกันนะคะ ความแตกต่างก็คือในรุ่น XL Plus นะคะเนี่ยนี่คือเราพูดถึงความแตกต่างก่อน XL Plus ไม่มีบันไดท้าย ขยับไปตรง XLS ค่ะ XLS จะมีบันไดท้ายให้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่าเนี่ยนี้คือความแตกต่างที่เพิ่มเข้ามานะคะ ส่วนไฟค่ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเข้ามานะคะ เออ มันจะหาตรงรุ่นที่มารีวิวไม่ได้ไฟไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ถ้าถ้าเปลี่ยนเรามาแล้ว มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เออ นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเพื่อความหล่อนะคะ ดุดันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานค่ะ ถ้าเป็น XLS ก็จะหน้าตาแบบนี้แหละ ถ้าไฟท้ายก็หน้าตาเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นไฟอ่า แอล อี ดี แบบสามช่องแบบนี้เป็นไฟไม่ใช่ แอล อี ดี ไฟหลอดไฟไส้ไฟฮาโลเจน สีส้มนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราเปลี่ยนเข้ามาให้เออนะคะ ฝาท้ายยังไม่ใช่ผ่อนแรงทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ยังเป็นกระบะที่ต้องต้องใช้แรงยกอยู่นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักคันหนึ่งอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระบะ liner นะคะ ที่มีความกว้างขนาดนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เป็นกระบะเอ่อท้ายเขาเรียกอะไรนะ ท้ายกระบะแท้อ่า liner แท้จากศูนย์เลยนะคะ จะมีโลโก้ฟอร์ดปั๊มให้ อ่ะอันนี้ก็คือความกว้างให้ดูนะคะ กว้างเหมือนกันนะคะ บรรทุกได้เหมือนกัน แหนบก็มีสี่เส้นเหมือนกันนะคะ รองรับน้ำหนักก็ได้เช่นกันนะคะ จะมีความกันแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วโดยเฉพาะด้านในก็ยังมีความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูไป เดี๋ยวไปดูคันนี้ก่อน คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะ ตั้งใจทำให้เนาะ อ่ะ ด้านในนะคะ เบาะหนังอะไรพวกนี้เราไม่พูดถึงแล้วเนาะ เราจะมาพูดถึงเรื่องในเรื่องของระบบนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ หน้าจอนะคะ เหมือนกันนะคะ สิบจุดหนึ่ง เหมือนกันเลย อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็ให้มาเต็มนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนเหมือนกัน การตกแต่งข้างในก็เหมือนกันนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปค่ะ เพราะว่ามัน ราคามันต่างกัน แปดหมื่นห้าพัน เนาะ อ่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ เกียร์นะคะ ก็เป็นแบบหกสปีดเหมือนกันนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ เบรกมือเหมือนกันเลยค่ะ เป็นแบบคันโยกนะคะ โหมดการขับขี่ก็สี่โหมดเหมือนกัน การตกแต่งเป็นสีเทาแลมโบสีดำนะคะ ตัวกระจกก็มีให้เหมือนกันเลยนะคะ อ่า ก็จะออกแบบมาเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ตัว XLS นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นหน้าหน้าตาแบบนี้ เบาะหนังเราติดเพิ่มไปนะ อันนี้ไม่นับนะ อ่ะ เราเรามาดู XL Plus อาจจะต้องไปดูฝั่งนู้นค่ะ ไม่ไม่ได้ปลดล็อกไว้ ตัว XL Plus นะคะ ตัวนี้นะคะ มา เหงื่อแตกเลยนะคะ เหมือนกันเห็นไหมคะพี่ซูมเข้าไปดูได้เลยค่ะ มีความเหมือนกันหน้าจอเหมือนกันเห็นไหมคะ หัวเกียร์ก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะ เป็นแบบหก speed นะคะ แต่นี่เป็นเกียร์ธรรมดา อ่ะช่องชาร์จไฟมีให้สองช่องเหมือนกัน หน้าจอหลังพวงมาลัยมีเหมือนกันนะคะ การตกแต่งเป็นโซนโทนสีดำเหมือนกันเลย พวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เบาะคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ถ้าเบาะเดิมๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันเป๊ะ เบาะแคปด้านข้างก็ด้านหลังก็มีให้เหมือนกัน อ่ะ โอเค หล่อและดุดันมาก อันนี้คือความแตกต่างในราคา แปดหมื่นห้าพัน หลักๆ ก็คือจะต่างกันที่เกียร์นะคะหก speed อัตโนมัติ แล้วก็เกียร์ธรรมดาหกเอ่อหก speed นั่นเองนะคะ อ่ะ ทวนให้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ซิงเกิลเทอร์โบนะคะ ราคานะคะ เจ็ดแสนเก้าพัน กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็น Next Gen สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สอง ตัวเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ออกรถพิเศษเลยตอนนี้ สองหมื่นเก้าพัน หรือโปรนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า พอแล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ